ในสภาวะการผลิตพืชในปัจจุบัน เกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่ประสบปัญหาผลผลิตตกต่ำ สินค้าไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน โดยเฉพาะพืชปาล์มน้ำมัน ที่ต้องใช้ต้นทุนปุ๋ยเคมีในปริมาณสูง ในสภาวะราคาที่ตกต่ำทำให้เกษตรกรต้องแบกรับภาระต้นทุนการผลิตที่สูงจนเกินไป กลุ่มเกษตรกรปาล์มน้ำมันบ้านทุ่งคาก็เช่นกันค่ะ ที่ได้รับผลกระทบ ได้คิดรวมตัวกันแก้ปัญหาด้านการจัดการดินและราคาปุ๋ยสูง ต่อมาในปี 2558 ได้จัดตั้งกลุ่มภายใต้ชื่อ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลละหาร
ครับ ความเป็นมาเนื่องจาก ปาล์มน้ำมันราคาตกต่ำ ปุ๋ยแพงขึ้น ทีนี้พวกผมหันหน้ามาปรึกษาหารือกัน ว่าพวกเราจะทำยังไงกันดี ที่จะให้ได้ราคาดีขึ้น ตกลงกันว่า <coughs> เราต้องหาวิธีที่จะซื้อปุ๋ยที่ถูก และให้ได้ผลผลิตที่มาก เลยเข้าไปติดต่อเกษตรอำเภอ ทางเกษตรอำเภอ ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย พวกเราก็เลยตกลงกัน เอาวิชาที่เกษตรแนะนำให้นั้น มาใช้ โดยวิเคราะห์ดินก่อน แล้วก็ สั่งปุ๋ย มาสั่งตัดเลย ตามค่าวิเคราะห์ของดิน พอเรามาใช้แล้วรู้สึกว่า ได้ผล จนตั้งแต่ เริ่มแรก ปาล์มน้ำมันของเรา เคยใส่ปุ๋ยจากตลาดปุ๋ยที่สำเร็จแล้ว ได้ไร่ละ2 ตัน บางคนก็ไม่ถึงเพราะว่า ใส่ไม่ถูกวิธี พอเรามาใช้ตามค่าวิเคราะห์ดินของที่เกษตรแนะนำให้ ผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้น และ เราใส่เพิ่มขึ้นให้พอกับความต้องการของปาล์ม และถูกสูตร ถูกที่ถูกเวลา เลยได้ผล รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ของผมจากที่ว่า ไร่หนึ่งได้2 ตัน ตอนนี้ผมได้ถึง4 ตันครึ่ง ต่อไร่ต่อปี ครับ สำหรับสดปช.ตำบลละหารของผมใช้ วิธีผสมปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ จาก วัสดุเหลือใช้ เช่น รำแกลบ มูลสัตว์ และก็กากถั่วเหลือง กากน้ำตาลและก็น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ กลุ่มผมต้องใช้ใส่กากยางพาราเศษวัสดุการเกษตรในท้องถิ่น เช่น กากเมล็ดถั่วเหลือง 40 กิโลกรัม รำ 10 กิโลกรัม มูลไก่แห้ง 10 กิโลกรัม กระดูกป่น 10 กิโลกรัม ปลาป่น 10 กิโลกรัม กากยางพาราเศษวัสดุการเกษตรสับละเอียด 30-40 กิโลกรัม สารเร่งซุปเปอร์พด1พด3และพด9อย่างละ1ซอง สารเร่งซุปเปอร์พด2ที่ขยายน้ำในกากน้ำตาลจำนวน 25-30 ลิตร
สำหรับศูนย์จัดการดินชุมชนของตำบลละหารบ้านทุ่งคานะครับ เรานี่ จะมีการประชุม สมาชิกก่อน การประชุมนี่จะเริ่มด้วยประชุมประจำเดือนนะครับ แล้วก็ประชุม ใหญ่สามัญประจำปี ในทุกสิ้นเดือนสิงหาคมของทุกปี ซึ่งการประชุมนี้จะมีการปันผลเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกของเรา นะครับ การดำเนินงานของ ศูนย์เราเนี่ย จะดำเนินงานในรูปของ คณะกรรมการ ที่เราทำอยู่นี้กิจกรรมจะเป็นการผสมปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ นะครับเพื่อให้บริการสมาชิก ของเรา นะครับเพื่อไปใช้ในการ ใส่พืชผลปาล์ม บางคนก็ไปใส่พืชผักสวนครัวด้วย นะครับเรียกว่าได้เป็นการเพิ่มรายได้ ให้กับพี่น้องสมาชิกของเราในหมู่บ้านในตำบลเรา สามารถที่จะอยู่ดีกินดีได้จนถึงทุกวันนี้มา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ ดิฉันนี่นะ ปลูกปาล์ม ปลูกโดยธรรมชาติเพราะไม่ค่อยได้มีความรู้ ไม่ค่อยได้ไป อบรมอะไรที่ไหนทำแบบชาวบ้านชาวบ้าน แต่ว่าผลผลิตเมื่อก่อน ได้ไม่มาก พอมาข่าวรวมกลุ่มสดปชนี่กะ มีความรู้เพิ่มขึ้น เราถึงได้รู้ว่าดินของเรานี่นะขาดปุ๋ยตัวไหนตัวไหน จากที่ทำมา ก็ เลยข่าวมารวมกลุ่มแล้วก็เอาดินมาวิเคราะห์แล้วเขาวิจัยออกมาว่าดินของเรานั่น มีการคาดถาดนันถาดนันเลยมารวมกลุ่มเทสดปชผสมปุ๋ยขึ้น จากเทว่าปาล์มเราได้ผลผลิตมาเมื่อก่อน ได้ไม่ถึง2 ตัน แต่ตอนนี้เราได้เกือบ3 ตันหรือว่า3 ตันกว่า
เป็นเจ้าหน้าที่สำหรับรับผิดชอบในกลุ่มนี้ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ดินนะคะ ก็ดินที่เอามาก็จะเป็นดินในพื้นที่บ้าง แล้วก็นอกพื้นที่บ้าง แล้วแต่ใครเขาสนใจที่จะให้เราวิเคราะห์ เราก็เอามาวิเคราะห์กันค่ะ ผลออกมามีสภาพดินเป็นยังไงเราก็แจ้งสมาชิก พอสมาชิกทราบว่าดินของตัวเองนั้นเป็นคือต่ำกลางหรือว่าตรงไหนที่ต้องปรับปรุงเขาก็จะมาสั่งตัดปุ๋ยกับกลุ่มค่ะ ก็เลยผ่านกรรมการก็ เลยแจ้งเป็นประธานประธานก็ประชุมกรรมการแล้วก็มาผสมปุ๋ยกัน แล้วก็ให้สมาชิกเอาไปใส่ค่ะ
สำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอได้เข้ามามีบทบาทในการจัดตั้งและสนับสนุน ให้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลละหารขึ้น โดยการมาให้ความรู้ทางวิชาการในการจัดการดินปุ๋ย การเก็บตัวอย่างดินเพื่อนำไปวิเคราะห์เพื่อหาธาตุอาหารที่ขาดอยู่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ สอนเกี่ยวกับกระบวนการวิเคราะห์ดิน นะคะ แล้วก็ เทคนิคต่างๆที่จะใช้ในการ จัดการดินปุ๋ยที่ศูนย์แห่งนี้ แล้วก็มีการบูรณาการหน่วยงานร่วมในสังกัดกระทรวงเกษตร เพื่อมาร่วมบริหารจัดการศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ทั้งนี้ก็ได้มีการขยายผลไปสู่สพก.แปลงใหญ่ในพื้นที่อำเภอยี่งอและเกษตรกรใกล้เคียงที่มีความสนใจในการนำดินมาให้กับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลละหารของเราในการวิเคราะห์ดินนะคะ เพื่อนำไป ทำเป็นปุ๋ยสั่งตัด เพื่อลดต้นทุนในการผลิตให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันต่อไปค่ะ